สำหรับระบบ Directive แล้วถึงแม้ว่าเราทราบกันดีใน Division ภาค สอง ว่ามันเป็นระบบใหม่ที่ถูกใส่เข้ามาในเกม แต่ทว่าสำหรับระบบ Directive นี้นั้นมันเคยอยู่ในเกม Division ภาค หนึ่ง มาก่อน กับ ดี แอล ซี ที่มีชื่อว่า Underground ซึ่งสำหรับผู้เล่นเก่าก็คงทราบกันดีในเรื่องของการทำงานสำหรับระบบ Directive ตรงนี้ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่น Division 2 เลยระบบ Directive จุดประสงค์ของมันเขาทำมันขึ้นมา เพื่อเพิ่มความท้าทายในการที่เราทำกิจกรรมต่างๆ พร้อมกับมันจะให้รางวัลเพิ่มกับเรา และสำหรับในวิดีโอนี้เราจะไปดูกันในส่วนของคำอธิบายและการทำงานของ Directive ต่างๆ รวมไปถึงข้อแนะนำเล็กน้อยเกี่ยวกับการเปิดใช้ Directive ทั้งหมดนี้จะเป็นไงเราไปดูกันใน Takeshi มีคำตอบครับ และอย่างแรกที่เราจะไปดูกันนั่นก็คือวิธีการที่เราจะเปิด Directive สำหรับการเปิด Directive แล้วเราสามารถทำได้ใน Open World และใน Mission การที่เราจะเปิด Directive ได้นั้นเราต้องไปที่ Map ของเราก่อน หลังจากนั้นให้เรากดที่ Global Settings ฝั่งซ้ายล่างของหน้าจอ หลังจากนั้นมันจะขึ้นมามีอยู่สอง option option แรกคือการปรับระดับความยากของ Map เรา อีกอันหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของ Directive ซึ่งสำหรับ Directive นั้นต่อหนึ่งอันที่เราเลือกใส่เข้าไปนั้นมันจะเพิ่ม เอ็กซ์ พี ให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เอ็กซ์ พี สูงสุดที่เราสามารถได้นั้นเราจะได้สูงสุดเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับวิธีการเปิด Directive ของ Missions นั้นเราสามารถทำได้โดยการที่เรากดที่ Mission Settings หลังจากนั้นเราก็สามารถเลือกระดับความยากได้ ซึ่งอีก option หนึ่งที่เราเลือกได้คือ Directives นั่นเอง อันนี้เราก็ต้องโน้ตกันนิดหนึ่งถ้าเราเปิด Global Directives หรือว่าการเปิด Directive สำหรับทั้ง map ไปแล้วนั้น ในส่วนของ Mission เองนั้นมันก็จะปรับ Directive ให้ตามที่เราปรับใน map ของเราทันที โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งกดเลือกใหม่ ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆของ Directive สิ่งแรกที่ผมอยากจะเริ่มพูดกันเลยนั่นคือทำไมผมถึงอยากจะแนะนำให้เปิด Directive ถ้าเป็นไปได้ มันเป็นเพราะว่าการที่เราเปิด Directive เหล่านี้มันให้ เอ็กซ์ พี เพิ่มค่อนข้างเยอะ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น ซี ดี ซี Headquarters ถ้าผมเปิด mission นี้ในระดับ Challenging เมื่อเราทำ mission นี้จบนั้นเราจะได้ เอ็กซ์ พี อยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น เศษ และถ้าเราเลือกปรับระดับขึ้นมาเป็นระดับ Heroic นั้น เราจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมาตอน mission จบอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น ซึ่งเราได้เพิ่มมาแค่เพียงหลักหมื่นเท่านั้น และถ้าเรามองในทางกลับกัน เราเปิด mission ไว้คงอยู่ที่ระดับความยาก Challenging แต่ในที่นี้เราจะลองไปใส่ในส่วนของ Directive เพียงแค่หนึ่งอันเท่านั้น เราจะสังเกตเห็นเลยว่า เอ็กซ์ พี ที่เราได้ตอนจบ mission นั้นมันถูกเพิ่มขึ้นมาให้เทียบเท่ากับการที่เราลงระดับความยาก Heroic แล้วไม่ได้เปิด Directive และสำหรับการเปิด Directive แต่ละตัวนั้นมันจะเพิ่ม เอ็กซ์ พี ให้กับเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถลง mission ระดับ Challenging ได้ แล้วเปิด Directive ไปด้วยอย่างน้อย สี่ ตัวนั้น จำนวน เอ็กซ์ พี ที่เราได้เราจะได้เพิ่มขึ้นเท่าตัว นั่นหมายความว่าการที่เราลงระดับ Challenging หนึ่ง ครั้งพร้อมกับ Directive สี่ อันจำนวน เอ็กซ์ พี ที่เราได้ตอนจบ mission เราจะได้เทียบเท่ากับการลง สอง ครั้ง ซึ่งอันนี้ผมต้องบอกตรงเลยว่า Directive ต่างๆ เหล่านี้มันเป็นการช่วยเพิ่ม เอ็กซ์ พี ให้ค่อนข้างดี และเป็นแหล่งการเพิ่ม เอ็กซ์ พี ที่ผมอยากจะแนะนำ ทีนี้ถามว่าทำไมการเพิ่ม เอ็กซ์ พี มันเป็นเรื่องที่ผมอยากจะแนะนำให้ทำกัน คำตอบอย่างแรกเลยนั่นคือในส่วนของนาฬิกา เอส เอช ดี ของเราอย่างที่เราทราบกันดีว่าต่อหนึ่ง level เราจะได้หนึ่ง point ในแต่ละโซน เพราะฉะนั้นการที่เราได้ เอ็กซ์ พี boost เยอะที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้ผ่านจากทาง Directive นั้น มันเท่ากับว่าเราจะสามารถอัปเกรดนาฬิกาของเราได้เร็วขึ้น โดยการที่เราไม่ได้เพิ่มระดับความยากของ เอ ไอ ข้อดีอย่างที่สองนั่นคือในส่วนของ Apparel Event สำหรับเกม Division แล้วมันจะมี Apparel Event เกิดขึ้นเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งสำหรับ Apparel Event ตรงนี้ การที่เราจะเอากุญแจมาเปิดกล่องได้นั้น มันก็ได้จากการที่เรา level up ถึงจำนวนที่เขากำหนดไว้ แล้วเราก็จะได้กุญแจเพื่อที่จะมาเปิดกล่อง และการที่เราได้ เอ็กซ์ พี Boost แบบนี้มันก็จะช่วยทำให้เราได้กุญแจเร็วขึ้นเพื่อที่จะเปิดกล่องเพื่อที่ได้รางวัลที่เขาได้กำหนดมาในแต่ละ Apparel Event และเป็นเพราะเหตุผลทั้งสองอย่างนี้ วันนี้ผมเลยอยากจะมาแนะนำรายละเอียดของ Directives ต่างๆ และคำอธิบายของการทำงานรวมไปถึงข้อแนะนำเล็กน้อย ในการที่จะทำให้เราสามารถเล่นด้วย Directive ได้ง่ายขึ้น ทีนี้เราก็จะมาดูคำอธิบายของ Directives แต่ละตัวว่ามันมีการทำงานยังไง อันแรกเราไปเริ่มที่ Ammo Hoarders สำหรับ Directive นี้ถ้าพูดกันง่ายๆเลยนั่นก็คือถ้าเรา reload แล้วกระสุนมันยังเหลืออยู่ในแมกกาซีนนั้น กระสุนที่มันอยู่ในแมกกาซีนมันจะหายไป และมันจะไม่คืนกลับมาให้กับกระสุนทั้งหมดที่เรามีที่เราสามารถถือเข้าไปได้แบบปกติที่เราเล่นกัน และสำหรับ Directive นี้มันยังบอกต่ออีกว่าศัตรูจะไม่ drop กระสุนให้กับเรา และกระสุนในนั้นมันจะไม่โชว์ให้ดูใน Minimap Directive ถัดมามีชื่อว่า Cool Skills สำหรับ Directive นี้มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ skill ใด skill หนึ่งของเรามันทำงาน อีก skill หนึ่งมันจะติด cooldown ทันที Directive ถัดมามีชื่อว่า Fog of War แต่ถ้าว่าสำหรับ Fog of War Directive ตัวนี้มันเขียนต่อท้ายเป็น Revisit เพราะมันเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เขาได้มีการปรับเปลี่ยนมาจาก Division ภาค หนึ่ง สำหรับการทำงานของ Fog of War ใน Division ภาค สอง นี้มันจะไม่บอกทิศทางของศัตรูใน Minimap เท่านั้น มันไม่ได้ปิด Minimap ไปเลย เหมือนกับใน Raid ที่เราเคยเห็นกัน ซึ่งการปิด Minimap ใน Raid นั้นมันเป็น Fog of War ของเกม Division ภาค หนึ่ง ที่เราเคยเห็นมาใน Directive Directive ถัดมามีชื่อว่า No Regen สำหรับ Directive นี้มันบอกเลยว่า Armor ของเราหรือว่าเกราะของเรานั้นมันจะไม่ Regen ขึ้นมาให้เต็มหลังจากที่เราออกนอก Combat แล้ว แต่ถ้าว่า Armor ของเราเองนั้นมันสามารถใช้ทางอื่นในการ heal เกราะของมันได้ Directive สุดท้ายมันมีชื่อว่า Special Ammo สำหรับ Directive นี้มันบอกเลยว่าศัตรูต่างๆ มันจะมีโอกาสที่จะมีกระสุนพิเศษ เหมือนกับที่เราสามารถหาได้ตามถนนทั่วไป แต่ว่าประเภทของกระสุนพิเศษที่มันจะสามารถมีได้นั้น มันขึ้นอยู่กับแต่ละ factions ของมัน ทีนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงการทำงานของ Directive ต่างๆ รวมไปถึงข้อแนะนำบางส่วนในการที่จะทำให้เราสามารถเล่น mission ได้ง่ายขึ้น หลังจากที่เราเปิด Directive ซึ่ง Directive ที่ผมอยากจะพูดถึงมันมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน Directive แรก Fog of War สำหรับ Directive Fog of War กับ Minimap ของเราเองนั้น โดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมเวลาเล่น พี วี อี ในเกม Division นั้น โดยส่วนใหญ่แล้วผมมองที่ Minimap เยอะที่สุดเพื่อที่จะหาตำแหน่งของศัตรู เพราะอย่าลืมว่าในส่วนของ Title Update แปด ที่มาถึงนี้นั้น เอ ไอ ต่างๆที่เป็นศัตรูนั้นมันก็อ้อมหลังเราได้ค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นการที่เรามีตำแหน่งบอกศัตรูได้สม่ำเสมอนั้น มันจะช่วยทำให้เราสามารถจัดการมันได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น แต่ว่าสำหรับ Directive Fog of War นั้น เมื่อเราเปิดใช้งานมัน เราจะไม่รู้ทิศทางของ เอ ไอ ซึ่งการที่เราไม่รู้ทิศทางของ เอ ไอ เลยนั้น เราจำเป็นที่จะต้องฟังเสียงของ เอ ไอ ให้ได้ดี ว่ามันอยู่ซ้ายหรือขวา หรืออยู่ข้างหลังเรา แต่มันก็มีทางหนึ่งที่เราจะสามารถช่วยในการฝึกซ้อมให้เราคุ้นเคยกับการที่เราจะต้องฟังเสียง เอ ไอ วิธีนั้นก็คือการที่เราจะใช้ Pulse เพราะสำหรับ Pulse เองนั้นมันสามารถทำได้อยู่ สาม อย่าง หนึ่งนั่นคือการที่มันจะโชว์ศัตรูใน Minimap ซึ่งในเคสนี้เราจะไม่เห็น และมันก็ยังสามารถทำให้เราเห็นศัตรูทะลุกำแพงได้ และทางที่ สาม ถือว่าเป็นทางที่สำคัญที่สุดสำหรับการฝึกซ้อมให้คุ้นเคยกับศัตรูโดยที่ไม่พึ่ง Minimap นั่นก็คือหลังจากที่เรา pause ศัตรูแล้ว เอฟเฟกต์เดียวที่ยังเหลืออยู่สำหรับ pause นั่นก็คือการที่มันจะ mark หัวศัตรูให้กับเรา และการที่เรารู้ถึงจุดของศัตรูว่ามันอยู่ตรงไหน เวลาเรามองไปในสภาพแวดล้อมต่างๆใน mission นั้น มันก็จะทำให้เราสามารถฝึกซ้อมและคุ้นเคยกับเสียงของศัตรูได้ Directive ต่อมาที่อยากจะพูดถึงนั่นคือ Directive No Regen สำหรับ Directive No Regen ตัวนี้ อันนี้ก็ต้องอธิบายกันก่อนว่าในเกม Division นั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราออก Combat ไปแล้ว เกราะของเรามันจะ Regen ขึ้นมาให้เต็มโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องพึ่ง Armor Regen ที่เป็นค่า stat ที่เราหาได้ในชุด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไปเจอมานั่นคือการที่เราเปิด Directive No Regen ตัวนี้ ค่า stat Armor Regen ทั้งหมดถ้าเรามีในตัวนั้นมันก็ไม่ทำงานเช่นเดียวกัน และการที่เกราะเรามันไม่ regen กลับขึ้นมาให้เราแบบนี้ เราก็ต้องไปพึ่งในส่วนของ Armor Kit หรือว่า skill ของเราเองหรือ skill ของเพื่อนเราในการซ่อมเกราะระหว่างที่อยู่นอก Combat แต่ทีนี้มันยังมีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถซ่อมเกราะของเราได้ด้วยตัวของเราเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่ง skill หรือ Armor Kit ซึ่งวิธีนั้นนั่นก็คือการที่เราจะสับเปลี่ยนของออกหนึ่งชิ้น หรือเปลี่ยน loadout ทั้งหมดเลย เกราะของเรามันก็จะเติมขึ้นมาให้เต็ม โดยที่เราไม่เสีย skill หรือ Armor Kit สำหรับการทำงานตรงนี้ผมก็ต้องขออนุญาตโน้ตกันไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต Directive ถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นคือ Ammo Hoarders สำหรับ Directive นี้เนื่องจากการที่เราเสียกระสุนไปแล้วศัตรูไม่ drop กระสุนเพิ่มให้กับเรานั้น มันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เราจะต้องแก้ไข ซึ่งทางแรกที่เราสามารถทำได้นั่นคือเราจะเอาปืนหลัก สอง ประเภท ใส่ลงไปเล่นใน mission ต่างๆ เพื่อที่ว่าเผื่อว่ากระสุนของประเภทใดประเภทหนึ่งมันหมดก่อนนั้น ระหว่างที่เรายิงศัตรูอยู่ เรายังมีปืนประเภทที่ สอง ที่สามารถทำ damage ได้ดี แต่ถ้าว่ามันยังมีอีกทางหนึ่งที่เราสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนั่นคือในส่วนของสาย Specialization โดยทั่วไปแล้วถ้าเราไม่ได้เล่นปืน Rifle หรือ Sniper Rifle สาย Specialization ที่จะช่วยเพิ่มกระสุนให้กับเราได้ นั่นก็คือสาย Gunner Specialization และ Talent ที่มันสามารถเพิ่มกระสุนให้กับเราได้มันมีชื่อว่า Supply Line สำหรับ Talent นี้มันบอกเลยว่ามันจะให้กระสุน สิบเปอร์เซ็นต์จากจำนวนกระสุนทั้งหมดที่เราสามารถถือได้ทุกๆ หกสิบ วิ และเพื่อนของเราในทีมก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆ หกสิบ วิ แต่สำหรับคนที่เล่นสาย Rifle นั้นผมอยากจะแนะนำเป็นสาย Sharpshooter Specialization แทน Gunner Specialization สาเหตุมันเป็นเพราะว่า Talent ของสาย Sharpshooter Specialization เองมันก็มีการเพิ่มกระสุนให้เช่นเดียวกัน แต่ทว่ามันจะเพิ่มให้กับปืน Rifle และปืน Marksman Rifle เท่านั้น และสำหรับ Talent นี้มันบอกได้ว่าหลังจากที่เรานั่ง cover เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนั้น มันจะเพิ่มกระสุน Marksman Rifle และ Rifle ให้กับเราอย่างละ ห้า นัด แต่ถ้าว่าหลังจาก ยี่สิบ วินาทีแรกไปแล้ว ทุกๆ สิบ วิหลังจากนั้น มันจะเพิ่มกระสุน Marksman Rifle และกระสุน Rifle ให้กับเราอย่างละ ห้า นัด ซึ่งถ้าเราพูดกันถึงการเติมกระสุนสำหรับปืน Sniper Rifle และ Rifle นั้น สาย Sharpshooter กับ Talent Round After Round มันสามารถเพิ่มกระสุนให้กับเราได้เร็วที่สุด ซึ่งสำหรับ Sharpshooter เองผมก็ต้องขออนุญาตแนะนำสำหรับคนเล่นสาย Rifle หรือว่า Marksman Rifle กับการเปิด Directive Ammo Hoarder ครับ และ Directive สุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงมีชื่อว่า Special Ammo สำหรับการทำงานของ Special Ammo Directive นั้นศัตรูที่สามารถยิงกระสุนพิเศษใส่เราได้มันจะถูก mark เอาไว้ ซึ่งการที่มัน mark ศัตรูให้กับเราแบบนี้ มันจะทำให้เราสามารถเลือกเป้าหมายที่เราจะจัดการมันก่อนได้ เพื่อที่ทำให้เราไม่โดนสถานะต่างๆ ที่อาจจะสามารถทำให้เราตายได้ ซึ่งการที่เราจะหาศัตรูที่มี mark อยู่บนหัวมันแบบนี้ ผมต้องบอกตรงๆเลยว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อม และความคุ้นเคยกับการเปิด Directives ทีนี้ที่เราพูดถึงกัน สี่ Directive มันเป็นเพราะว่า Directive ที่ ห้า ที่เราไม่ได้พูดถึงนั่นคือในส่วนของ Cool Skill นั้น มันมีการทำงานตรงไปตรงมา แต่ทีนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้โน้ตกันเอาไว้สำหรับการเปิด Directive นี้กับคนที่ใช้สาย Skill โล สำหรับสายโล่แล้วนั้นการที่เราทำให้โล่มันทำงานนั้น มันก็นับในส่วนหนึ่งของ Directive สำหรับ Cool Skills แต่ทว่าในส่วนของ build ที่เราได้ทำกันไป เนื่องจากมันมี Skill Haste ค่อนข้างเยอะ มันเลยทำให้ Hive ของสาย Technician นั้นมันสามารถรีกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็ว ทีนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ต้องโน้ตกันไว้ นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราวาง Hive ระหว่างที่โล่เรายังอยู่นั้น มันจะนับว่า Skill Hive มันทำงาน และ Directive Cool Skills นี้มันก็จะทำการนับ cooldown ของโล่เราทำให้โล่เราถูกพับเก็บไป เรื่องนี้ผมต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องรู้ ทีนี้หลังจากที่เราได้ดูในส่วนของคำอธิบายและการทำงานและข้อแนะนำทั้งหมดเกี่ยวกับ Directive ไปแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงกับการเปิด Directive นั่นก็คือเราจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่เราต้องการที่จะเปิด Directive เหล่านี้ อย่างแรกที่ต้องโน้ตกันเลยและย้ำกันอีกทีว่า Directive เหล่านี้มันช่วยเพิ่ม เอ็กซ์ พี ให้กับเราเท่านั้นมันไม่เกี่ยวกับ Drop Rate เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะหาของเราก็ควรที่จะปรับระดับความยากไปให้ได้สูงที่สุดเท่าที่เราสามารถเล่นได้ โดยที่เราจะไม่ใส่ Directive เพราะอย่างที่เราทราบกันดีในส่วนของของที่ drop ในระดับความยากสูงขึ้นนั้น มันมีโอกาสที่จะ drop ออกมาได้ของ stat ที่สูงกว่าโดยรวม แต่ทว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการที่จะปั๊ม เอส เอช ดี นาฬิกาของเรา หรือเมื่อ Apparel Event มา นั่นคือเวลาที่เราควรที่จะต้องเปิด Directive เพื่อที่เราจะสามารถปั๊มเลเวลขึ้นไปให้ได้เร็วขึ้นในระยะเวลาที่สั้นลง เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Takeshi มีคำตอบสำหรับผู้เล่นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ ยังไงขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้า ลาไปก่อนในเพียงนี้ กราบสวัสดีครับ